คุณใฝ่ฝันที่จะเกษียณอายุก่อนกำหนดหรือไม่ ยิ่งเกษียณเร็วยิ่งเสี่ยงผู้เชี่ยวชาญเตือน ประเด็นสำคัญ การเกษียณอายุก่อนกำหนดอาจเป็นความฝัน แต่มันมาพร้อมกับความเสี่ยงและสำหรับทุกคนยกเว้นชาวอเมริกันที่ร่ำรวยที่สุด ยิ่งเกษียณเร็วยิ่งเสี่ยง ไม่มีสิ่งใดมาทดแทนการกระทืบตัวเลขเกี่ยวกับต้นทุนที่คาดหวังและแหล่งรายได้ที่คุณจะมีเมื่อเกษียณอายุ ชีวิตอาจจะสั้นแต่การเกษียณอายุก่อนกำหนดก็เช่นกัน ถ้าคุณไม่มีแผนทางการเงินที่มั่นคงสำหรับชีวิตหลังเลิกงาน ไม่ว่าจะเกิดจากภาวะหมดไฟจากโรคระบาด ทัศนคติใหม่เกี่ยวกับชีวิตหรือการมองโลกในแง่ดีที่เกิดจากตลาดหุ้นและตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่พุ่งสูงขึ้น ชาวอเมริกันจำนวนมากขึ้นดูเหมือนจะเกษียณก่อนกำหนด โดยอ้างอิงจากข้อมูลสถิติของสำนักงานแรงงานสหรัฐ Advertisement อัตราการมีส่วนร่วมของแรงงานสำหรับชาวอเมริกันที่มีอายุเกิน 55 ปีเพิ่มขึ้น 0.7% ในเดือนมกราคมเป็น 39.1% แต่ยังคงต่ำกว่า 40.3% ที่บันทึกไว้ในเดือนกุมภาพันธ์ 2020 และฟื้นตัวช้ากว่าอัตราสำหรับประชากรทั่วไป ฉันคิดว่าโควิดได้เพิ่มความสนใจในการเกษียณอายุโดยทั่วไป และเร่งจำนวนคนที่เกษียณอายุก่อนกำหนด ลาเซต้า เรนี แบร็กสตัน นักวางแผนทางการเงินที่ผ่านการรับรอง CEO ร่วมและนักวางแผนการเงินอาวุโสของ 2050 Wealth Partner ในบรุกลิน นิวยอร์กกล่าว ผู้คนกำลังคิดใหม่ทุกอย่างและมักมีอารมณ์มากกว่าในทางปฏิบัติ สำหรับผู้ที่มีทรัพยากรเพียงพอการลาออกจากงานประจำวันจะเป็นการเปิดโลกแห่งโอกาสใหม่ อย่างไรก็ตามมันมาพร้อมกับความเสี่ยงและสำหรับทุกคนยกเว้นชาวอเมริกันที่ร่ำรวยที่สุด และยิ่งคุณเกษียณอายุก่อนกำหนด ความเสี่ยงก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เพิ่มเติมจากการเปลี่ยนแปลงชีวิต มาดูเรื่องราวอื่นๆที่เสนอมุมมองทางการเงินเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญตลอดช่วงชีวิตที่สำคัญ ปรับตัวอย่างไรให้กลับออฟฟิศหลังโรคระบาด คนขับ1 ใน 5 กิ๊กว่างงานในช่วงการระบาดใหญ่ นี่คือการเคลื่อนไหวทางการเงินที่ชาญฉลาดสำหรับผู้ปกครองใหม่ หากคุณไม่มีหนี้สินมีประวัติการใช้ชีวิตตามรายได้ของคุณ และมีทรัพยากรเพียงพอที่จะครอบคลุมเหตุฉุกเฉิน ล้มเลิกความตั้งใจ แดนนี่ อาตาเช่ที่ปรึกษาทางการเงินจากจูปิเตอร์ ฟลอริดากล่าว แต่ถ้าเงินหมดคุณอาจจะกลายเป็นคนต้อนรับที่วอลมาร์ทได้ คุณพร้อมที่จะเกษียณทั้งด้านอารมณ์และการเงินหรือไม่ ไม่มีสิ่งใดมาทดแทนการกระทืบตัวเลขเกี่ยวกับต้นทุนที่คาดหวังและแหล่งรายได้ที่คุณจะมีเมื่อเกษียณอายุ เพียงแค่นั่งบนร่างไข่รังที่ สบาย ก็จะไม่ถูกตัดออก ค่าใช้จ่ายรวมถึงค่าที่พักค่าประกันหากคุณเกษียณอายุก่อนกำหนดคุณจะต้องซื้อประกันสุขภาพก่อนที่เมดิแคร์จะเริ่มทำงานเมื่ออายุ 65 ปีซึ่งได้แก่ค่าอาหารค่าน้ำมันและค่ารถแหล่งรายได้หลักรวมถึงการจ่ายบำเหน็จบำนาญสวัสดิการประกันสังคมและการถอนเงินจากพอร์ตการลงทุนของคุณ แบร็กสตันแนะนำให้ลูกค้าของเธอไม่ต้องแบกรับภาระหนี้สินใดๆในการเกษียณยกเว้นในกรณีที่หายากซึ่งมูลค่าของการลดหย่อนภาษีดอกเบี้ยจำนองมากกว่าค่าใช้จ่ายของการชำระเงินจำนองประจำปีของคุณ หากคุณวางแผนที่จะเดินทางและหรือทำงานอดิเรกที่ต้องใช้เงินจำนวนมากให้รวมสิ่งนั้นไว้ในบัญชีแยกประเภทของคุณ อย่ากลัวตัวเลขของคุณ แบรอกอตันกล่าว คุณต้องรู้ว่าพวกเขาคืออะไร ยิ่งคุณรู้สึกสบายใจกับตัวเลขเหล่านั้นมากเท่าไหร่ คุณก็จะสามารถหมุนได้ง่ายขึ้นเมื่อสิ่งต่างๆเปลี่ยนไป และพวกเขาจะเปลี่ยนไปกฎทั่วไปที่ยอมรับกันโดยทั่วไปคือ คุณจะใช้จ่ายประมาณ 80% ของรายได้การทำงานของคุณทุกปีในการเกษียณ อย่างไรก็ตามไม่ว่าคุณจะลงรายละเอียดต้นทุนและแหล่งรายได้ที่คาดหวังไว้ในการเกษียณได้ดีเพียงใด ก็จะมีเส้นโค้งมีสิ่งไม่ทราบสำคัญหลายประการที่ทำให้การวางแผนเกษียณอายุยากขึ้นเป็นพิเศษ การเกษียณอายุเป็นแม่ของปัญหาการวางแผนทางการเงินทั้งหมด คริสติน เบนซ์ผู้อำนวยการฝ่ายการเงินส่วนบุคคลของ Morningstar กล่าว มีตัวแปรมากมายในการผสม 3 ที่ใหญ่ที่สุดคือสุขภาพและอายุยืนของคุณ ประสิทธิภาพของตลาดการลงทุนและระดับของเงินเฟ้อผ่านการเกษียณอายุ เมื่อคุณยังคงหารายได้ต่อไปคุณไม่จำเป็นต้องแตะพอร์ตการลงทุนของคุณ และเพิ่มผลประโยชน์ประกันสังคมในอนาคตของคุณ คริสติน เบนซ์ ผู้อำนวยการฝ่ายการเงินส่วนบุคคลที่ ปัจจัยแรกเป็นเรื่องส่วนตัวทั้งหมด จากสุขภาพและประวัติครอบครัวในปัจจุบันของคุณ คุณอาจไม่คาดว่าจะเกษียณอายุได้ยาวนาน แต่โดยทั่วไปแล้วแบบจำลองการเกษียณอายุแบบอนุรักษ์นิยมจะใช้เวลา 30 ปี กฎง่ายๆประการหนึ่งที่นักวางแผนทางการเงินวิลเลียม เบนเจนได้กล่าวไว้เป็นครั้งแรกก็คือว่าด้วยกรอบเวลา 30 ปีที่อนุรักษ์นิยมนั้นคุณสามารถถอนสินทรัพย์พอร์ตโฟลิโอของคุณปีละ 4% ได้อย่างปลอดภัยโดยสมมุติว่าพอร์ตหุ้นต่อหุ้นกู้ 50-50 กฎสามารถใช้การปรับแต่งได้เบนแนะนำ ผลตอบแทนจากหุ้นและพันธบัตรที่แข็งแกร่งอย่างน่าทึ่งในช่วง 30 ปีที่ผ่านมาอาจไม่เกิดขึ้นอีกในช่วง 30 ปีข้างหน้าในสภาพแวดล้อมของผลตอบแทนพันธบัตรที่ต่ำและการประเมินมูลค่าหุ้นสูง ผลตอบแทนจากการลงทุนอาจลดลงในอนาคต ทศวรรษหน้าอาจไม่ดีนักสำหรับผลตอบแทนของตลาด เบนกล่าว หากเรากำลังเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อที่สูงขึ้น ก็จะเพิ่มความเสี่ยงอีกประการหนึ่ง Morningstar ประเมินว่าอัตราการถอนพอร์ตที่ปลอดภัย ควรลดลงเหลือ 3.3% หากอัตราการถอนเงินนั้นรวมกับเงินบำนาญที่รับประกันและสวัสดิการประกันสังคมสามารถครอบคลุมค่าใช้จ่ายในปีที่เกษียณอายุโดยเฉลี่ยของคุณ แสดงว่าคุณอยู่ในเกณฑ์ดีอย่างไรก็ตามหากคุณกังวลเกี่ยวกับสถานะทางการเงินของคุณในการเกษียณอายุ ให้ทำงานต่อไป การทำงานที่คุณเกลียดให้นานขึ้นนั้นไม่ดี แต่ตลาดงานนั้นแข็งแกร่งมากคุณอาจสร้างสมดุลระหว่างงานและชีวิตที่สะดวกสบายขึ้นได้ เบนกล่าว มูลค่าของปีที่มีรายได้เพิ่มนั้นมหาศาล มันจะขยายทรัพยากรของคุณในการเกษียณอายุและลดความเสี่ยงของการใช้เงินลงที่ถนน มันมีผลทวีคูณ เบนกล่าว เมื่อคุณยังคงหารายได้ต่อไปคุณไม่จำเป็นต้องแตะพอร์ตการลงทุนของคุณ และเพิ่มผลประโยชน์ประกันสังคมในอนาคตของคุณ ทรัพย์สินของคุณสามารถเติบโตต่อไปและอาจช่วยให้คุณชะลอการรับประกันสังคม เธอกล่าวเพื่อรับผลประโยชน์ที่สูงขึ้น การเกษียณอายุของคุณอาจสั้นลงแต่มันอาจจะหวานกว่ามาก